โอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน โอ้ย มึงกวนจังไอ้เหี้ย มึงก็มาซะเหลือเกินไอ้สัส โอ้ย โอ้ย เฮ้ย แม่งเกลียนกว่ามาริโอในกู ไอ้พวกเหี้ยอะไรวะ โอ้ย หมดความอดทนแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยว โอ้ย โคล่า โอ้ยมึงมาเฮ้ย เอาระเบิดตูมตามมันก็ไป โอ้ย พวกสวะชั้นต่ำ ไอ้สัตว์เอ้ยเคลียร์เฉยเลยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้บั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ๋อกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นอันไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย part นี้ part สุดท้ายหรือเปล่าวะยังไม่รู้เลย แล้วไป พุทธ เอ้ย โอ้ ย ทำอะไรต่ออีกอ่ะเนี่ย เอ้ย เอาให้ครบเลยอ่ะ เอ้ยยาย ถ้างั้นครูต้องไปกลับไปกลับอีกใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จมา ปึ๊บ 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 อ่ะเสร็จแล้วแล้ว ก็เหลือแต่โดดข้ามไปสู่ความว่างว่าง นะครับ ไป นั่นใครอ่ะมันต้องมีประเด็นแน่ น่ากูว่าแล้ว โอ้ย มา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  จะจิกหาพี่มึงเหรอ นั่นดูมัน มา เฮ้ย ไหนวะ อุ้ย พี่มึงตายอ่ะ โอ้ย โคล่าได้ดี เพิ่มแค่เนี้ย ระยำมากเลย ฮึบ อุ้ย เอ้ย เอ้ย มันจะ เลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับ ไปไหนต่อ ฮึบ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรมันครับ ก็รอมันไปถึงจุดนัดหมาย พ่นน้ำว่าวอะไรตรงนี้ You spin my head right round right เนาะ ช่างแม่ง นานจัง ไม่เลย โอ้โห ให้กูผ่านไปเลยครับ ไปแล้วไปเลย ไอ้สัส เหี้ย เอ้ย ผ่านสักที อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ เอ้ยกูไม่มีเลื่อนเลย มีโคล่าไหม โอ้ย เยี่ยม อ่ะ โอเค โอ้ย เย็ด เอออย่าไปทางนั้น ไอ้เหี้ย ตายอยู่แล้ว เข้าไม่ได้ดู ไก่ละไป เฟล ผมขอบอกอะไรนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ผมแขนหักอยู่นะครับ ผมขอจบ อินเกมนี้เลยนะครับ ด้วยการเฟลแบบนี้ ต้องประทานโทษด้วยนะครับ ประทานอย่างยิ่งเลยนะครับ คุณเห็นยังมีอีก 1 2 3 4 5 6 7 มันยังมีตัวเต็มอีกนะ มันให้ซื้อ แต่ผมไม่มีตังค์ ก็จบนะครับ บาย